สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ตอนนี้เป็นการเล่าเกี่ยวกับการไปถ่ายรายการชีวิตออกวิ่งนะฮะ ชีวิตออกวิ่งเป็นรายการที่ อยู่ในช่องออนไลน์ของไทย พี บี เอส นะครับ ที่ใช้ชื่อว่าวิภา วี ไอ พี เอ นะ วิภา วิภา ดอท มี อะไรสักอย่างนี่แหละ วิภานะฮะ จะเป็นช่องออนไลน์ของไทย พี บี เอส ในนั้นก็จะมี Original Content ก็คือ คอนเทนต์ใหม่นะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์อื่นๆของไทย พี บี เอส อยู่ในนั้นนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ต้องเข้าไปสมัครครั้งแรกนะฮะ แล้วครั้งต่อไปก็ดูได้เลย เอ่อ ตอนแรกที่ออกอากาศไปของซีซั่นสอง เรามีซีซั่นสองแล้วนะฮะ ซีซั่นแรกเนี่ยเป็น สิบสาม ตอนชีวิตออกวิ่งของแต่ละคนนะฮะ ก็จบไปละ แต่ว่ายังมีให้ดูนะฮะ สิบสาม คนก็มี มีหลายคน มีเจจันทบูรณ์ มีลัชชี่ นะครับ แล้วก็มี มีหลายคนที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตอนซีซั่นสองก็จะมีหลายคน รวมทั้งหมด ยี่สิบ คนนะฮะ ผมกำลังไล่เก็บตอนนี้ถ่ายไป สิบเอ็ด คนละ เหลืออีก เก้า คนที่ต้องถ่าย วัน ศุกร์นี้ก็จะไปถ่ายคุณตาสว่างเป็นนักวิ่งอายุร้อยปี อันนี้น่าสนใจมาก แล้วผมตื่นเต้นมาก ได้คุยกับลูกสาวท่านละ แล้วก็ น่าทึ่งมาก รอลุ้น ว่า จริงๆไม่รอลุ้นหรอก คือ คือดีใจอยากไปเจอท่านนะ แล้วน่าจะเป็นนักวิ่งอาวุโสที่สุดเท่าที่ Runner's Journey เคยไปถ่ายนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไปถ่ายในรายการชีวิตออกวิ่ง ออกอากาศทางไทย พี บี เอส ช่องวิภาเป็นช่องออนไลน์ของไทย พี บี เอส นะครับ วันนี้จะคุยเรื่องอะไรหลังจากหายไปสักพักหนึ่ง จริงๆ เอ่อ การทำพอดแคสต์เนี่ย มันกลับมาได้ทุกครั้งทุกครั้งก็เมื่อเวลาเราไปเจอแฟนเพจ แล้วก็ แล้วก็เขาทักมาว่า ตอนใหม่เมื่อไหร่จะออกอะไรเงี้ย ล่าสุดก็ไปเจอ เอ่อ พี่ณะ พี่ณะบอกว่า ต้อง ต้องออกเป็น เอ่อ รูทีน ออกประจำ เช่นทุกวันศุกร์ ทุกวันจันทร์ ทุกอะไร อย่างของผมเนี่ย ออกตามอารมณ์อ่ะ คือ ว่างก็ ว่างก็จัดไป หนึ่ง สอง สาม ว่า ถ้าไม่ว่างก็หายไป ทีนี้ช่วงที่ผ่านมามันโดนกักตัวด้วยมั้ง โดนกักตัว จริงๆโดนกักตัวก็ทำได้แหละ แต่ว่า เออ อัปเดตเรื่องกักตัวหน่อย ครบ สิบสี่ วันมาได้สี่ ประมาณ สี่ วันละ ก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งดีเนาะ แต่เขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันเอาชัวร์ๆ แต่ผมว่า สามสิบ วันอะช่วงเนี้ย ผมก็กลัวนะ กลัวไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย ก็กลับมาจากญี่ปุ่นก็กักตัว แล้วก็ แล้วก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่อย่างเท่าที่ทำได้อะ เออ ก็ ถือว่าผมก็กักตัวอยู่ประมาณนึงอะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กักตัว ก็จะมี ไปซื้อ ไปแถวบ้านเล็กๆบ้างแต่ว่า ก็ก็ เจลล้างมือปิดผ้าอะไรอย่างดีอะแล้วก็แต่ว่าไม่ไม่เยอะส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในห้องนะฮะไม่ได้ไปไหน จริงๆก็เรียกว่าดูอยู่แต่ในห้องแหละเออ ก็ผ่านพ้นการกักตัวไปได้ก็ถือว่าไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะถ้าไปทำให้ใครเดือดร้อนก็เคยพูดนะว่า เชี่ยกูแบบว่า กูถ้ากูป่วยเนี่ยกูไม่ไปหาหมอกูเข้าไปตายกะในป่าเลยดีกว่า <laughs> รู้สึกว่ากระแสมันแรงมากรู้สึกแบบว่าเหมือนไปฆ่าคนตายอ่ะรู้สึกแบบว่าคือการกลับมาจากญี่ปุ่น แล้วเราดูเป็นคนผิดบาปเลยอะทั้งนั้นที่ก่อนเราไปอ่ะเกียวโตมาราธอนไม่มันไม่ถูกยกเลิกไง มันไม่ได้ประกาศว่ามัน ช่วงนั้นมันยังไม่วิกฤตขนาดนั้นนะแล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะก็ดันประกาศว่า เออมันวิกฤตเนาะห้ามไปหรือใครไปกลับมาต้องกักตัวอะไรเงี้ยคือมันทำยังไงอ่ะมันมันมันอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะแล้วเราก็แบบ กลับมาก็โคตรเครียดอ่ะบอกตรงนั้นเครียดไม่เคยรู้สึกเครียด ก็เลยไม่ค่อยได้ทำพอดแคสต์นั่นแหละก็คือไม่มีอารมณ์จะไม่รู้ไม่มีอารมณ์จะคุยกับใครอ่ะมันแบบ เออเพราะฉะนั้นวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะเออ ก็หวังว่าจะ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 ช่วยให้การวิ่ง เอ่อไปด้วยฟังพอดแคสต์ไปด้วยมีความสุขระหว่างวิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงก่อนเข้าเรื่องนะก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ซื้อหนังสือนะครับหนังสือ โอ้ ประทับใจมากที่แบบว่าเห็นทุกคนแบบชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกเกรงกันว่าว่าจะทำได้ไม่ดี แต่ถ้าทุกคนชอบก็ ก็ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ที่ที่จะได้อ่าน แล้วมีความสุขระหว่างอ่านนะแล้วมีความสุขระหว่างวิ่งแต่ถ้าไม่ชอบหรือติอะไรเงี้ยก็แนะนำมาได้นะครับตินะฮะติเพื่อก่อจะถึงกระดาหยาบคายกันเลย <laughs> ขอลอง โอเควันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรวันนี้เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการไปถ่ายทำ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสัญญาคานชัย เป็นชื่อตอนที่ว่าหนุ่มรับจ้างออกวิ่ง คือพี่สัญญาคานชัยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือผมก็เรียกพี่นะเรียกแกว่าพี่นะแต่จริงๆแล้วเขาอายุน้อยกว่าผมสองปี อ่าผมเพิ่งรู้ว่า จริงๆก็รู้มานานแล้วแหละแต่ไม่รู้ตัวเลขที่ถูกที่แท้จริงเพราะว่าได้ดูบัตรประชาชนได้คุยอะไรกัน ก็พี่สัญญาก็อายุน้อยกว่าผมสองปีแต่ผมก็เรียกพี่สัญญาแล้วแหละนะเพราะอยากเด็กนะสองปีปีสองปีไม่ไม่ต่างกันมาก นะครับ ก็พี่สัญญาเนี่ยเป็นคนหนองคายเนาะแล้วก็เป็นนักวิ่งล่าสุดก็ได้ไปแชมป์ที่อินทนนท์เนาะอินทนนท์นะครับ วิ่งอัลตร้าเทรล ก็วิ่งมากับรัชชี่วิ่งมากับเจวิ่งมากับอะไรเงี้ยคือแกก็เป็นนักวิ่งล่ารางวัล คือเป็นหนุ่มรับจ้างที่ทำงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับ รับจ้างใครจ้างอะไรแกก็ไปหมดอ่ะแกรับจ้างตัดหญ้าทาสีอะไรเงี้ย ตั้งศาลตั้งศาลพระภูมิอ่าไปช่วยตั้งศาลก่อนไปถ่ายหนึ่งวันแกก็ไปตั้งศาลมาตั้งศาลพระภูมินะฮะเป็น มีที่ใส่ชุดพราหมณ์ชุดอะไรทำพิธีเนี่ยแกก็ไปช่วยตั้งมีกล้วยมีอ้อยมีอะไรอ่ะเป็นพิธีทางศาสนา นะครับแต่งานหลักจริงๆของแกแล้วก็คือการวิ่งเนี่ยแหละ นะ เราก็เคยไปสัมภาษณ์แกแล้วทีหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็ขึ้นถัง แกขึ้นถังแล้วผมก็ขึ้นถังนะถังที่เป็นโรลลิ่งแล้วปรากฏว่าคือจริงๆอะผมอะ คือตอนเด็กๆอะผม ผมเล่นยิมนาสติกนะเล่นยิมนาสติกเป็นตัวโรงเรียนนะแล้วก็เคยขึ้นถังแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยมั่นใจว่าผมขึ้นถังได้แต่ปรากฏว่าไอ้ถังใบเนี้ยมันเบา พอมันเบาปุ๊บมันเหยียบ เหยียบเดินหน้าไปนิดเดียวมันก็เลิกด้วยความที่เราแบบล้างมานานนะแล้วก็ตัวใหญ่ เดินหน้าไปนิดเดียว ก็กลายเป็นล้มล้มก็มือข้อมือแตกกระดูกแตกสามชิ้นนะก็ ก่อนไปอิตาลีก็ก่อนไปไอรอนแมนอิตาลีก็ลุ้นอยู่นานว่าว่าจะจะว่ายน้ำได้ไหมจะปั่นจักรยานได้ไหมนะฮะ ก็ก็สรุปว่าก็สามารถหายทันนะนั่นก็คือประสบการณ์ครั้งแรกที่ไป เจอกับพี่สัญญาคานชัยจริงๆเจอแกมาหลายที่แล้วล่ะตั้งแต่โป่งแยงตั้งแต่ สนามไหนๆก็เจอก็คุยกัน แกก็ คุยเหมือนสนิทกับทุกคนนะนะถ้าสังเกตนะแกคุยเหมือนแบบสนิทแล้วก็เวลาวิ่งเทรลเคยไปเจอแกแล้วแกก็เด็ดต้นยงต้นหญ้าเอามากินอะไรเงี้ยไม่ใช่ต้นหญ้าหรอกสมุนไพรอะไรเงี้ย แกก็แนะนำอะไรประมาณนั้นอ่ะ วันนี้ก็เลย ไปถ่ายสัมภาษณ์แกแล้วก็ พาไปดูหลายเรื่องกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนนะแล้วอุปกรณ์ที่แกประดิษฐ์เองเพื่อเอามาใช้ในการออกกำลังกายไปดูสวนครัวหลังบ้านแกไปดูสนามซ้อมที่เป็นบันไดคอนโด ไปดูการลากยางนะซึ่งเคยไปดูครั้งแล้วคราวนี้ไปดูลากยางรถสิบล้อ ไปดูการดักปลาไปดูการโยนจักกะลิ่งอ่ะลูกบอลสามลูกไปดูเตะตะกร้ออู้เยอะเนาะดูเตะตะกร้อไปนาแถวบางเขนไปวิ่งในนาวิ่งในนาข้าวสีสีทองนะเป็นฟางข้าววิ่ง แล้วก็วิ่งในทุ่งนา แล้วก็ให้แกตีลังกาในทุ่งนาปิดรายการอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็น เป็นเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากแล้วก็ผมก็พยายาม save ตัวเองแล้วก็ต้องบอกตัวเองในใจว่ากูจะไม่ทำอะไรแผลงๆกูจะไม่ทำอะไรแผลงๆมีอยู่ช็อตหนึ่งเนี่ยอยากจะเล่าแกขึ้นไปบนต้นไม้ แกขึ้นไปบนต้นไม้เว้ยแล้วผมก็ตามสัญชาตญาณอะตามสัญชาตญาณผม ผมเป็นคนถ่ายแบบลุยอะลุยอะผมก็ก้าวขึ้นจะปีนต้นไม้แล้วผมก็ชะงักแล้วบอกตัวเองว่าหนุ่ม มึงอย่าขึ้นต้นไม้ ถ้ามึงขึ้นเนี่ย มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรแน่ๆ ผมก็เลยหยุดตัวเองแล้วก็แบบลงมาแล้วก็ แบบพี่สัญญาพี่ขึ้นไปเถอะพี่พี่ก็เล่นของพี่ไป พี่สัญญาก็แกก็แกเป็นคน alert อะนะ ก็ก็สนุกดีสนุกสนาน วันนี้เราจะเล่าเล่ากันทีละเรื่องเนาะ ไล่ตั้งแต่นี้เลยคือ แกเป็นคนอาชีพรับจ้างเนาะรับจ้างทุกอย่างแต่ว่าตอนเนี้ยก็เน้นไปที่การวิ่งทีนี้พอ ช่วงเนี้ยเขาไม่มีการวิ่งละ ทำไงอะรายได้แกก็ขาดเนาะ แล้วล่าสุดรู้สึกแกจะไปซ้อมที่ เพชรบุรีหรืออะไรของแกนั่นแหละ แกก็ไปซ้อมหาที่ซ้อมของแกเรื่อยๆระหว่างรอพอให้ร่างกายมันฟิตพอมีงานวิ่งแกก็จะมาล่ารางวัลเพื่อเอาเงินเนี่ยมายังชีพ นึกมานึกออกไหมฮะอย่างพวกเรานักวิ่งสมัครเล่นเงี้ย เราก็จะแบบว่า เอ่อ ดี เอ็น เอฟ ก็ได้ไม่เป็นไร นะ แต่แกไม่ได้ แกเคยพูดนะว่า นักวิ่งกลางๆนักวิ่งที่แบบ ดี เอ็น เอฟ บ้างไปจบบ้างไม่จบบ้างระหว่างทางถ่ายรูปเนี่ยแกอิจฉา แกอิจฉาคนพวกนี้ เพราะว่าคนที่วิ่งประมาณกลางๆเนี่ยจะจะมีความสุขกับสองข้างทางแกบอกผมก็อยากวิ่งแบบนั้นนะแต่ว่า คือแกสงสัยว่าทำไมวิ่งช้าพอแกมาดูภาพของพวกเพื่อนๆเนี่ยที่แบบว่าวิ่งระหว่างทางวิ่งเทรลวิ่งอะไรเห็นชิงช้าเห็นนู่นนี่อะไรเงี้ย เออ เออมัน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 ดูมีความสุขอ่ะแกบอกว่านักวิ่งกลางๆที่แบบว่าวิ่งไม่ได้เร็วมากนักเนี่ยจะวิ่งได้นานนะแล้วก็มีความสุขนะจริงๆแกก็อยากจะวิ่งช้าๆบ้างแต่ด้วยความที่แบบแกต้องเอาถ้วยเอารางวัลเอาเงินเพื่อมาอย่างชีพอันนั้นก็เป็นความจำเป็นนี่คือชีวิตของหนุ่มรับจ้างที่ออกวิ่งเนาะ แล้วก็ แกก็อยู่ที่ หมู่บ้านเอื้ออาทรซึ่งห้องที่แกซื้อเนี่ย ถูกรางวัลได้เงินจากโออิชินะโออิชิแกถูกฉลากนะฉลากโออิชิ ฉลากจากฝาฝาโออิชิอ่ะคือโคตรโชคดีอ่ะมีมีไม่มีไม่เยอะที่เป็นแบบนี้แล้วแกโชคดีแกแกก็เลยได้ก็ถือว่า เป็นความโชคดีของพี่สัญญาพี่ป้อมสัญญาเนาะ ส่วนเรื่องการซ้อมของแกแกเคยเล่าว่าแกซ้อมมากกว่ากินน่ะ มากกว่ามื้ออาหารซ้อมซ้อมเช้าซ้อมเที่ยงซ้อมเย็นซ้อมกลางคืนเรียกว่าซ้อม สามถึงสี่ เวลานะฮะแล้วผมก็เข้าไปที่บ้านในบ้านนะ ในบ้านก็จะเป็นห้องเล็กๆนะอยู่กับหลานนะ หลานก็นอนอีกห้องหนึ่งแกก็นอนข้างนอกแล้วก็เป็นเตียงเป็นฟูกนั่นแหละแล้วก็ เต็มไปด้วยของสะสมจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยตู้ตะกร้อนะดัมเบลฮูลาฮุปเอ่อป้ายนู่นนี่คือแกเป็นคนชอบสะสมอะ คือคือคือผมว่าไอ้คำว่าชอบสะสมอาจจะไม่ใช่ น่าจะเป็นมาจากว่าความที่แกไม่มีนะพอแกมีอะไรแกก็เลยสะสมอันนั้น แกก็เลยเก็บเก็บทุกอย่างนึกออกไหมฮะ เก็บทุกอย่างเท่าที่เก็บได้แล้วก็ไม่ยอมทิ้งอะไรนะห้องก็เต็มไปด้วย ของที่เก็บไว้แล้วแกก็โอ้โห เป็นคนช่างเก็บอะ เต็มไปหมดเลยห้องก็ห้องก็เหลือเล็กๆแต่ว่าแกก็ใช้ห้องนั่นแหละเป็นการซ้อมซ้อมวิ่งอย่างที่เคยเล่าไปสมมติมีบอลเตะอย่างเงี้ยเป่านกหวีดปี๊ดแกก็ซอยเท้าอยู่กับที่เงี้ยซอยเท้า แกทำให้ดูนะฮะเอาผ้าขนหนูมาวางนะแล้วก็เป็นเท้าเปล่านี่แหละแล้วก็ซอยเท้าซอยไปเรื่อย ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ซอยไปเรื่อยซอยเท้าไปเรื่อยแล้วก็ซอยเร็วด้วยนะซอยเร็วแล้วก็ จ็อกเบาๆ อยู่กับที่นี่แหละ คือการซอยขาเร็วแกบอกว่ามันทำให้ รอบขาดีอะไรประมาณนี้แหละจริงๆแกก็ไม่ค่อยรู้อะไรพวกนี้หรอกแกก็ แกเป็นคนบ้านๆซื่อๆนะน่ารักก็ ซ้อมแบบบ้านๆตามความเชื่อของตัวเองไม่มีครูไม่มีอะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็ นอกจากในบ้านแกแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ใช่หลังบ้านเขาเรียกว่า ข้างบ้านข้างบ้านของหมู่บ้านเอื้ออาทรก็จะมีที่ปลูกกล้วยปลูกอ้อย ปลูกสมุนไพรเอาไว้กินเอาไว้ใช้อะไรเงี้ยอย่างกล้วยกับอ้อยก็ไปใช้ในงานพิธีในการตั้งศาล ก็มีสมุนไพรนู่นนี่แล้วก็มีเลี้ยงปลา มีปลูกอะโวคาโดด้วยนะฮะแล้วก็สถานที่ที่แกซ้อมเป็นประจำ นั่นก็คือที่คอนโดนั่นแหละเป็นบันไดบันไดสำหรับขึ้นนะแกก็เหมือนแบบว่า เล่น ขึ้นก้าวทีสองขั้นนะก้าวขึ้นก้าวลงซ้อมแล้วก็มีซ้อมเหมือนอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเหมือนซ้อม เหมือนซ้อมสควอตแบบแยกขาแล้วก็ ขึ้นขึ้นบันไดเรียกว่าทุกที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้องเนาะ หรือที่ไหนข้างข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นหรือว่าบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยก็จะเป็นที่ซ้อมของแก นะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปดูการซ้อมแบบว่าเอาสิ่งของมาประดิษฐ์อ่ะแกเอาผ้า นะเอามาใส่ หินเป็นตุ้มสองสองตุ้มแล้วก็มีแกนกลางเป็นไม้นะฮะแล้วแกก็มาวางบนขาแล้วก็ใช้ข้อเท้าเนี่ย ยกขายกยกคล้ายๆดัมเบลเนาะดัมเบลยกขึ้น แกก็ทำอยู่อย่างนั้นนะคือ ผมก็ไม่เคยเห็นอุปกรณ์นี้นะแกก็แกก็ทำของแกเองแล้วแกก็มีลูกตะกร้อ ลูกตะกร้อลูกเอ่อลูกบอลเหมือนเล่นแจ็คกะลิงอ่ะ สามสามลูกบอลเคยเห็นไหมฮะเหมือนพวกคณะละครสัตว์ แกบอกว่าอันเนี้ยเอาไว้ใช้เพื่อฝึกสายตาเวลาวิ่งเทรลเพื่อจะได้ไม่หลง เพื่อจะได้ดูเอ่อ ริบบิ้นแต่ผมก็ได้ข่าวมาว่าแกก็หลงบ่อย <laughs> หลงริบบิ้นบ่อย ครับชอบเปิดเส้นทางใหม่ๆมีมีคนแซวแล้วก็จะมีฮูลาฮูปนะฮูลาฮูปเอาไว้เล่นเอว แล้วก็มีดัมเบลที่ทำเองมีก้อนหินก้อนหินกลมๆเนี่ยเอามาเก็บมาจากข้างทางเนี่ยก้อนหินลูกใหญ่ๆเอามาเป็นดัมเบลเหมือน kettlebell เออก็เรียกว่าแกก็แกก็ซ้อมแบบบ้านๆแกนะพอคุยกันถึงที่บ้านเสร็จนะดูข้างนอกที่มีกระสอบทรายแล้วแกก็เตะ แกแกทำเป็นกระสอบทรายแล้วแกก็เตะขาเหมือนซอยขาแล้วก็มีแทงเข่าด้วยนะ คือซ้อมเหมือนมวยอ่ะ แต่เอาไว้เอาไว้สำหรับกล้ามเนื้อสำหรับวิ่งเนาะเสร็จแล้วแกก็ พาผมไป ริมทางด่วนนะก็แต่ก็เป็นทางที่ปลอดภัยนะเป็นริมทางด่วนแบบว่า ทางแบบว่าไม่มีรถอ่ะ แล้วก็ไปซ้อมลากยางกันคราวที่แล้วเคยไปลากยางทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนาะแต่คราวนี้เหลือยางเส้นเดียวแต่เป็นยางรถยนต์สิบล้อเป็นยางใหญ่ แกก็ลากนะลากอยู่ สองสาม รอบอ่ะผมก็ให้ลากแล้วผมก็ถ่ายวิ่งตามบ้างเก็บถ่ายบ้าง ก็สนุกดีแกก็พลังงานล้นเหลือนะแล้วก็เป็นคนที่ ถ่ายสนุกคือนักวิ่งบางคนก็อาจจะต้อง ให้เวลาในการพักนิดนึงในการถ่ายแต่ละเซตแต่ละเซตเนาะ แต่อย่างพี่สัญญาเนี่ยแกก็จะพร้อมเสมอสำหรับการถ่ายทำแล้วก็ alert ตลอดเวลา ฮะก็ดูจะมีความสุขกับการคือแกอยู่ไม่สุขอ่ะแกเหมือนลิงอ่ะเหมือน เหมือนมีเป็นลูกลิงในหัวใจแบบ คือ alert แล้วก็สนุกตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนพูดเร็วนะ นั่นก็คือชีวิตนะประจำวัน ที่แกพาไปดูนะฮะก็มีเริ่มต้นที่คุยที่ห้องใช่ไหมแล้วก็มีซ้อมดิวขากับกระสอบทรายวิ่งขึ้นบันไดแล้วไปลากยางแล้วก็ไปเตะตะกร้อริมทางนะครับแล้วก็ ไปจบที่ไปจบ part แรกที่ไปดูปลาที่แกดักคือแกไปทำข้องอย่างเงี้ยข้องคือที่ดักปลาเหมือนไซนะ แล้วแกก็วางที่คูน้ำข้างถนนนะ แล้วก็เอาผักตบ คือคือคือในไซในข้องเนี่ยมันก็จะมีทุ่นลอยไว้เป็น ขวด ขวด ขวดน้ำดื่มนะแล้วก็เอาเศษอาหารวางเพื่อให้ปลาเข้าไปกินในข้องผมเคยเห็นคลิปแกอยู่แล้วแกก็ได้ปลาด้วยแต่วันนั้นที่เราไปบังเอิญโชคร้ายแล้วก็ปลามันไม่กินเหยื่อไม่ติดนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา ถ่ายเห็นแต่ข้องเปล่าๆนะแล้วก็ เมื่อไม่ได้ปลาเสร็จแล้วแกก็โชว์ skill ให้ดูในการหากินข้างถนนความหมายคือ ตรงข้างถนนเนี่ยแกก็เอา เอาเมล็ดฟักทองไปหยอดนะริมถนนเนี่ยแหละแล้วก็แกก็รดน้ำอะไรของแก มันก็จะมี ยอดฟักทองคล้ายๆยอดฟักแมวเนี่ย แกก็เด็ดแล้วก็กินปอกกินแกก็กินของแกได้เนาะแล้วมีกระถินนะมีอะไรอะใบอะไรเยอะแยะอ๋อมีผักบุ้งผักบุ้งริมทาง ก็เด็ดยอดออกมาแล้วก็แกก็กินโชว์ เพราะว่าผมเคยเห็นแกในเทรลว่าแกก็ ระหว่างวิ่งไปเนี่ยแกก็มีแวะกินนะแกบอกว่าอย่างกาบกล้วยนะอย่างในกล้วยเนี่ยมันจะมีกาบกล้วยใช่ไหม ในกาบกล้วยก็จะมีน้ำแกก็เอาน้ำเนี่ยมากินระหว่างวิ่งเทรลได้นะก็เป็นภูมิปัญญาเป็น skill ในการเอาตัวรอดของพี่สัญญาในการวิ่งเข้าไปในป่าหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมข้างทางริมถนนอะไรก็ตามแกก็เด็ดนั่นเด็ดนี่กิน ตามสไตล์แกนะฮะ สิ่งที่ ได้เรียนรู้นะคือคือ concept ของชีวิตออกวิ่งเนี่ยคือ ผมให้คำนิยามของรายการว่าเพราะชีวิตเนี่ยเรียนรู้ได้ด้วยการวิ่งนะฮะ คือเราเรียนรู้ได้ ในหลายแง่มุมจากนักวิ่งจากการวิ่งนะ อย่างพี่สัญญาเนี่ยสิ่งที่ ได้เห็นนะได้เรียนรู้แล้วเป็นตัวอย่างจริงก็คือการสู้ชีวิตนะอันนี้ ชัดๆเลย เป็นคนที่สู้ชีวิตแล้วก็ดิ้นรน แล้วก็ซ้อมเพื่อการแข่งเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพจริงๆนะอย่างพวกเราเนี่ย วิ่งเพื่อความบันเทิงวิ่งเป็นงานอดิเรก วิ่งไม่ได้เอาเงินรางวัลชนะหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ ชีวิตของนักวิ่งที่แบบว่า นักวิ่งที่สู้ชีวิตนักวิ่งรับจ้างเนี่ยเราพูดได้เลยนะ อาชีพนักวิ่งเนี่ย คือเขาจะเจ็บจะป่วยไม่ได้เพราะว่ามันหมายถึงรายได้เขา พี่สัญญานี่ก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ ก็ต้องสู้ชีวิตจริงๆอ่ะแกสู้ชีวิต อย่างที่สองที่ผมเห็นก็คือ แกซ้อมเยอะไว้ก่อน นะไม่ไม่ ไม่ว่าอะไรก็ตามแกจะซ้อมซ้อมให้เผื่อไว้ก่อนแกจะไม่แบบว่า ไป ไปหวังว่าวันจริงจะจะเอาให้หนักกว่าการซ้อมไม่ใช่แกแบบซ้อมแกบอกว่าตอนซ้อมเนี่ยต้องซ้อมมากกว่าแข่งซ้อมเยอะเข้าไว้ แล้วแกก็ซ้อมแบบบ้านๆเนี่ยคือแกก็คิดของเองผมถามว่า อย่างสมมติดิวขึ้นบันไดอย่างเงี้ยผมถามแกว่า กี่เซตยังไงอะไรอย่างเงี้ยแกบอก ก็ทำจนกว่าจะเหนื่อย คือ คือทำจนเหนื่อยอะ เหนื่อยแกก็พออะไรเงี้ยคือดูตัวเองดูความรู้สึกซึ่งหลายคนเป็นอย่างนี้นะฮะ หลายคนจะไม่ได้ยึดติดกับตัวเลขหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าหมายถึงว่าคือเขาก็รู้ตัวเองแหละว่าซ้อมประมาณเนี้ยคือสมมติซ้อมดิวซ้อม strength ซ้อมการขึ้นบันไดนู่นเนี่ยจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะซ้อมวิ่งเป็นหลักเนี่ยเพราะการซ้อมวิ่งมันก็จะได้ทั้ง endurance ได้ strength อะไรอยู่แล้วได้ endurance ได้หัวใจ นะฮะส่วนการ shortcut ของการ strength ขึ้นบันได การฝึกกล้ามเนื้อ core body นู่นนี่ weight นู่นนี่ก็เหมือนการทำ shortcut เหมือนแบบ ด้วยด้วยด้วย session ที่สั้นง่ายเร็วสำหรับการสร้างความแข็งแรงนะแต่ส่วนใหญ่แล้วแกจะแกจะวิ่งเป็นหลัก นะครับ ข้อที่สามก็คือความที่เป็น ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอะไรแกก็กินได้อันเนี้ย พอไปอยู่ในเส้นทาง trail แกก็สบายกว่าใครนะฮะ แกไม่จำเป็นจะต้องต้องกินแบบนี้เท่านั้นหรือต้องอะไรอย่างงี้คือพี่สัญญากินอะไรก็ได้ง่ายซะจนเรียกว่า หาของกินข้างทางอะคิดดู <laughs> ผมก็เห็นแกกินริมถนนโอ้โหแบบ อะไรวะเนี่ยหยิบนู่นหยิบนี่เราไม่รู้คือถ้าเราหลงป่าเราตายแกแกรอดนะฮะพี่สัญญารอดนะเพราะด้วยความเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย ข้อที่สี่ อันนี้ผมผมชอบมากเลย คำพูดติดปากแกเวลา ผิดพลาดพลาดหวังหรืออะไรเงี้ยอย่างดักปลาเงี้ยไม่ได้ปลาแกบอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ คราวหน้ายังมีแก้ตัวใหม่สู้ใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งจะมีคำพูดติดปากไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนแบบ ไม่เป็นไรเอาใหม่อะไรเงี้ย แกสู้ใหม่แกแบบว่าไม่เป็นไร คือลืมความผิดลืมความลืมความผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันจึงเป็นที่มาของคำถามที่ผมถามผมถามแกนะว่า ชีวิตการวิ่ง ของพี่สัญญาเปรียบเหมือนอะไรหรือว่ามันบอกอะไรมันให้อะไร พี่สัญญาบอกว่า ชีวิตเนี่ยมัน ชีวิตการวิ่งมันเหมือนกัน การเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะเหมือนเหมือน เหมือนมีสนามแข่งให้แข่งได้เรื่อยๆเหมือน ถ้าผิดหวังหรือพลาดอะไรก็ตาม หรือไม่ได้อะไรก็ตาม มันก็ยังมีสนามใหม่ให้ให้ให้ลงแข่งได้เรื่อยๆชีวิตมันก็เหมือนกันนะ คำพูดติดปากแกก็ทัศนคตินี้ก็เลย น่าจะออกมาจากความคิดนี้เนาะที่บอกว่าไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่คราวหน้ายังมีคราวหน้ายังมีครับแกแกก็จะพูดประมาณนี้ นะฮะก็รอติดตามชมได้เนาะเรื่องราวของพี่สัญญาคานชัย ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่สนุกมากระหว่างถ่ายทำ ตัดต่อนะแล้วก็รอที่จะออกอากาศตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีความสุขมากกับการได้เห็นชีวิตคนคือการทำรายการนี้มัน มันหนึ่งคือมันได้ประโยชน์ กับคนดูแน่ๆคนดูจะเห็นตัวอย่างเนาะแล้วก็ได้ประโยชน์กับนักวิ่งตัวนักวิ่งเองเนาะเขาก็อาจจะมีสปอนเซอร์เข้าเนาะหรือ เป็นที่รู้จักหรือแล้วก็ ที่แน่ๆก็คืออย่างที่สามก็คือ คนดูได้ประโยชน์นะแล้วก็ คนทำเนี่ย ก็ได้เรียนรู้ชีวิตจากการวิ่งของนักวิ่งเหล่านี้ด้วยนะฮะ ก็ผมก็ถ่ายมาทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่คนละนะรวมซีซั่นแรกซีซั่นแรกสิบสามอันนี้อีกสิบเอ็ดคนละ นะทั้งหมดก็จะเป็นเท่าไหร่นะ ตอนแรกซีซั่นแรกสิบสามซีซั่นสอง ยี่สิบก็เป็นสามสิบสาม สามสิบสามคนนะ เราได้เรียนรู้ชีวิตของคนสามสิบสามคนมันมันมันคุ้มค่ามากเลยกับการทำรายการนี้แล้วก็อยากให้คนดูได้ได้ลองดูเนาะผมว่า เวลาในการดูไม่ไม่นานมากประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทียี่สิบห้านาที ประมาณนั้นนะแล้วก็น่าจะสนุกนะสนุกพยายามตัดต่อแล้วก็เล่าเรื่องให้มันกระชับสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆนะผมผมผมคิดว่ามันมันจะเป็นประโยชน์ทั้งในแง่ของวิชาวิ่งแล้วก็วิชาชีวิตเนาะ ก็รอดูกันนะคะ อยากให้อยากให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็เอาไป ใช้กับชีวิตของแต่ละคนด้วยแล้วก็ น่าจะทำให้เราแบบ ได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นจากรายการ ชีวิตออกวิ่งนะฮะ โอเคนี่คือ episode ที่หนึ่งร้อย สิบสอง ของ Runner's Journey กับผมหนุ่มนะครับ ขอให้มีความสุขกับการวิ่งแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ